ง นาม จันสิวาจุลพล จุลพลกสิตอฟังเอาเด้อโยมพ่อผู้เพิ่นย้อยกนิ้วดอกฟังคอยสิต่อก่อน นะพอแต่ตื่นยงเศร้าตาพำบอกดอกหนทางเนใส่แถวไพศาลดอกพานอุดรสร้าง บอกหนทางนอกกันเลี้ยวตาพำเดินว่าดันลวงวงอาขออ่อนหน่อยดอกมาตอนดอกมิงเมียมอันว่าเสือเลสางลายยางสารพัดเบาเปิ่นสาดดอกในไผ่ดอกปูมาน้อเมยเมียนกะตายเห็นกะเล่นจอนเลาะใส่ดอนเป็นหมูหมูเตกอยู่เป็นโอโอกะหน้าเนื้อดอกมังเมยนะหากินเลาะเรียบเจยบอนยาอ่อนละบัดเขียวตาพามเที่ยวคนเดียวดอกพองกว่านอกเกียงยานโศกสำลันทั้งยวงหัวใจอยู่ในป่ายากน้ำน้อยนาดลาดอกเมียใส่ว่าศาสตร์ปูม นะ ได้ยินนกอีจูเขาอ่านอละซ้อนกาเบาวนปลายเปื่อยเมื่อยมาโนคนิ่งนอง ไก่สถานหนหองบ่มีวันสิได้ตาว ตูขอบมีเมียสาวพวกกายุมจื้อไว้เขาใส่ ว่าดังมา นะ เลี้ยวไปใส่เอ็นเตป่าดอกจำจอดพนาโสนมีแต่พันคนเดียวดอกพองกว่านกยิงยานไก่สถานหนหองพระมโนได้อุกอังยืนฟังไปอยู่งาไม่เสียงให้อ่อนมานูมนะ คันสิเว้าพื้นไม่มีมวงกว้างปะยอมหอมเตียนอารมณ์พัดกินละอองละเอ้ยเอาหอมตนอาคัดเต่า เลเตวตินตังดอกสามังกวยอ้อยหอมละหอยว่าเสื่นสวง นะโคกมันกว้างดอกตอกว้างสารพัดแนวสีดู ประดุดปิ่นแปลงเตียงประดับดีดาไว้ นะเลี้ยวเห็นควงมาไล่หอยดอกเปลี่ยนย้อยย้อยแยบเยงทางสีแดงพองเหล่ดอกเล่แล้วกะยิ้มตาต่อไปดอกเอ็นอาสารพัดกระดังงาดอกจำปามานีวันดอกมูจวงนอจันตนเนี่ยคนบ่เคยเที่ยวพอดอกตามแถวว่าทันทีจบลงนี่พอดีโจรละพ้นบอนนั่นดอกขันคอต่อทะเล นะ คันอยากทราบให้มันแจ้ง ฟังเบิ่งมหาพลแม่ใหญ่เอ้ย เว้าไปโดนมันฟังโดน ก่อนก่อนสิจาตานเน เพิ่นอาจารย์เพิ่นสิแล เทศนาดอกก็ทาย มหาพลเว้าหลายหลาย มหาพลแปลว่ากว้างดอกดงเขา ค่อยไหว้ลงนั่นละนา ศรัทธาโยม โอ้ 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 น้อง